นี่ตุบมากบะห่บเลยแ่มื่อมนเ่ม่มสุบัวเนี่ยปะดน่อมือยุบนะเอ้ยเจ้าแต่ว่าบอกว่ากินสะาดกินแล้วดจานจะได้กินเ้าหนังหนังจะเื้อ

กินขี้สัตว์ไว้ก็ก่อนไว้ี่อนเาไปก้าเลยเยดเอออยจ่านั่นแหละกาออกมานั้นมันเหยียดาตายโอ้ไม่ตดวเนาะจด่อนาะอาเอาไปเอาเอาไปัจะงอะไรนี่จะชงเอาว่ะ

Lạ, người mình bỏ, mình này này. mất subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn